12 5 Lucky 11 ตาฉันแล้ว 11 5 9 ได้แต้มเบิ้ล12 Lucky ตาฉันแล้ว 7 ฮ่าฮ่า9 Lucky ได้แต้มเบิ้ล4ฮ่าฮ่า11 Lucky ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดยกเลิก ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ล12ฮ่าฮ่า9 Lucky 9 Lucky 5ใช้การ์ดแบ่งเงิน
ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดแบ่งเงิน2เท่า
ฮ่าฮ่าตาฉันแล้ว 4 5 Lucky Lucky 12 ฮ่าฮ่า Lucky 4 ฮ่าฮ่าตาฉันแล้ว 4 8
ใช้การ์ดโทรช่วยจ่าย2เท่า
ใช้การ์ดจัน 5 Lucky 12
แพ้แล้ว